ผู้เฒ่าเดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาที่ร้านอาหารที่ตัวหนังสือสะดุดตามาก แม่ออนวิลเลจรีสอร์ท เป็นคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะครับ คาเฟ่เริ่มเปิดตั้งแต่ แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบเก้านาฬิกา ส่วนร้านอาหารก็เปิด สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา นี่ครับ แม่ออนวิลเลจรีสอร์ทตัวหนังสือเบิ่มเลย ไม่ไกลจากตัวจังหวัดสะดวกสบายครับเดินทาง มาจากอำเภอจังหารก็อยู่ฝั่งซ้ายมือ ถ้าออกมาจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดก็อยู่ฝั่งขวามือครับ เป็นที่พักร้านอาหารและก็คาเฟ่ แม่ออนวิลเลจรีสอร์ท ร้อยเอ็ด ถัดจากร้านอาหารมาก็จะเป็นที่จอดรถบริเวณนี้ครับ ครับด้านหลังก็จะเป็นที่พักเป็นหลังเป็นหลังนะครับ เป็นรีสอร์ท ดีว่าเฮาส์รีสอร์ท โอ้ที่พักเป็นหลังๆอยู่ด้านหลังเลยครับ โอ้จัดบรรยากาศที่พักได้ดีมาก นอกจากตัวหนังสือที่ด้านหน้าสะดุดตาแล้วที่พักจัดเป็นหลังๆก็ทำได้ดีมากครับ สะดุดตาทีเดียว เข้าไปดูกันไป เดินผ่านประตูเข้ามาก็จะเห็นเป็นทางเดินเพื่อที่จะไปที่พักเป็นหลังเป็นหลัง อืม ทำเป็นทุ่งนาอยู่ตรงกลางตรงนี้ด้วย มีนกนางนวลกำลังบินเป็นฝูงเลย บรรยากาศท้องทุ่ง ที่พักเป็นหลังๆมีเสียงนกโพระดก ร้องตลอดเวลาเลย มุมนี้เป็นที่พักที่หันหน้ามายังสนามเป็นสนามหญ้าตอนนี้กำลังเขียวงามทีเดียว สวยงามครับ อุปกรณ์ดำรงชีวิตของชาวอีสานสมัยโบราณ อาคารที่พักรวมแล้วก็ ยี่สิบสอง หลังนะครับ สวยงามลงตัว อยู่ข้างทุ่งนา เดินทางสะดวกสบาย มามุมนี้ก็จะเป็นสวนสัตว์เล็กๆครับตรงนี้เป็นบ้านนก บ้านแพะ กินอะไรลูก ว้ายตัวเล็กก็มี คาเฟ่แอนด์รีสอร์ท เข้ามาแล้วร้านอาหารครับ หลังจากที่ไปชมบรรยากาศรอบๆบริเวณของ แม่ออนวิลเลจรีสอร์ทแล้วนะครับเราก็มาทานอาหารกันที่ตรงนี้ครับ ดีวาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ท ต้มยำกุ้งน้ำข้น ครับครับครับ ขอบตัวโต อืม ต้มยำกุ้งน้ำข้นอร่อย ตำปูปลาร้าก็อร่อยไหม สรุปว่าอาหารอร่อยไหม ยกนิ้วให้ แม่ออนวิลเลจรีสอร์ทที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อาหารอร่อย บริเวณด้านหลังร้านอาหารครับมีปลาคาร์ฟอยู่ตรงนี้ด้วย มีมุมให้เด็กเล่นตรงนี้โอ้ <laughs> เล่นแมคโครเก่งมากลูกโอ้โห เก่งจริงๆนี่นี่นี่ โอ้
เดี๋ยวมันทำอะไรให้ดูเรา
ครับ มีอะไรอีก ฮะโอ้ ของเล่นเหรอ โอ้ดีจังเลยครับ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  มีมุมให้เด็กเล็กมาเล่นมีมุมนี้ จัดได้ดีมาก ทอผู้เฒ่าจะพาเที่ยวที่ไหนอีกโปรดติดตามชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ